ลองดูนะครับ เทสบ่อก่อนเปิด โอเคครับ ดูแล้วครับ
เนี่ย
ไซส์ไหนไม่รู้
ใหญ่ ใหญ่ป่ะ พอได้ จะวิ่งเข้าราคา
ไซส์ไหนไม่รู้ สวิงไม่มี ครีมไม่เอามา
ครีมอยู่นั้นในกระเป๋า ทิปเปอร์ครีมในกระเป๋า
เอาให้คนถ่ายไปครีมเลยนะ
เนี่ยปลาใหม่เลยเนี่ย
มาเยอะมาตรงนี้ ก็เอา ถือถ่ายด้วย
เปิดซิปเปิดซิป
จัดการเลย ขาดหลุด ขาด ขาด ใช้ได้ ไซส์สวยมาก
ไหนอะ